สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ ฟอร์ดปีโป้นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ Ford รามอินทรานะครับ เรามาดูตัวรถตัวรุ่นสปอร์ตนะครับ พร้อมกับตัวชุดแต่ง extreme นะครับหล่อๆเท่ๆยังไงมาดูกันนะครับ เริ่มตัวจากฝากระโปรงครับ เราใส่ตัวสกู๊ปนะครับ เราทำเป็นสี two-tone ให้นะครับทำให้รถดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมกับตัวพระเอกของเราครับ เราถอดชุดกันชนหน้ากระจังหน้าออกเลยนะครับ เราใส่เป็นตัวกันชนหน้าแล้วก็กระจังหน้าของตัว extreme นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวชุดแต่งมาใหม่นะครับ จะเสริมความดุดันให้กับตัวรถนะครับ นี่มีตัวลากจูงนะครับ มีไฟ LED เพิ่มขึ้นมานะครับ ไฟทับทิม 3 จุดตรงนี้เราสามารถเลือกได้เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่บอกคลิปไปนะครับ ตัวนี้ใส่ชุดตัวครอบไฟมาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างครับ เราติดตัวซุ้มล้อนะครับ เป็นตัวแบบฟันเลื่อยนะครับ เสริมความโดดเด่นให้กับตัวรถนะครับ เป็นสีดำด้านตัดกับตัวรถที่เป็นดำเงานะครับ นี่ครับพระเอกของเราอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ เราใส่เป็นตัวล้อยางกับแม็กนะครับ เป็นขอบ 22 นิ้วนะครับ ตัวนี้เราใส่ชุดยกที่เป็นตัว 22 นิ้วมาให้ด้วยนะครับ พร้อมปีกนกนะครับ แล้วก็เราเปลี่ยนโช้คนะครับ เป็นตัว Profender นะครับ จานเบรกเป็นจานเบรก Brembo นะครับ ตัวนี้ใส่มาให้เรียบร้อยเลยนะครับ หล่อๆเท่ๆเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวนี้คิ้วกันสาดเราติดมาให้ 4 ด้านนะครับราวหลังคาเราก็ติดตั้งให้ใช้งานเลยนะครับ บันไดข้างตัวนี้นะครับกันชนหน้าดุอย่างนี้แล้วบันไดข้างก็ต้องดุตามนะครับ เป็นบันไดเปลี่ยนใหม่เป็นของแฮมเมอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ แข็งแรงดูเท่ดุดันนะครับ ตัวนี้เบ้ารองมือเราใส่มา4ด้านตัวรถนะครับกันรอยขีดข่วนนะครับ เวลาเราเปิดประตู ด้านหลังที่เราเห็นตรงนี้เป็นครอบฝาถังนะครับ เราใส่มาให้นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ เราติดตั้ง roll bar มาให้นะครับ เป็น ตัวท็อปของตัว Outlander นะครับ ตัวนี้จะมีไฟ LED ข้างหลังเวลาเรากดไฟถอยหลังได้ด้วยนะครับ ตัวด้านนี้นะครับ เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับ เท่ๆแบบนี้เลย แล้วก็ ครอบฝาท้ายนะครับทำเป็นสี ดำด้านกับดำเงานะครับ ตัดกับตัวรถเสริมความดุดันครับ พร้อมแอคริลิกนะครับ ตัวนี้ติดตั้งมาให้เลย ตัวกันชนหลัง ตัวนี้เราก็ติดตั้งเป็นตัวของแฮมเมอร์มาให้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ลูกค้าไปต่อเพิ่มนะครับ ต่อเป็นตัวปากนกกระจอกหรือว่าตัวหมุดก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้ เป็นไงกันบ้างครับกับตัว Ranger Sport คันนี้นะครับ แต่งโหดๆดุๆนะครับ คันนี้นะครับผมบอกก่อนเลยนะครับ ยกตัวรถขึ้น 3 นิ้วนะครับ จานเบรกเราเปลี่ยนให้ อย่าลืมนะครับ เบอร์โทรปีโป้ขึ้นอยู่ด้านใต้นี้สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ